ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เอลเลียตถูกเร่งฮอร์โมน ติอาโก้ยังขลัง ห้าประเด็นลิเวอร์พูลบุกกระซวกอินเตอร์ เป็นอีกครั้งที่เจอร์เก้นคล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลโชว์มันสมองแสดงให้เห็นถึงการแก้เกมได้อย่างฉกาจฉกรรจ์ พาทีมบุกพิชิตอินเตอร์มิลาน สองต่อศูนย์ ในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมนัดแรก แม้เกมในครึ่งแรกหงส์แดงจะทำอะไรงูใหญ่ไม่ถนัด แถมมีช่วงเวลาที่เจ้าบ้านกดดันทีมจากเมืองผู้ดีได้หลายหน จนหวิดทำสกอร์นำได้ด้วย แต่สุดท้ายนายใหญ่ชาวเยอรมันก็พาทีมบุกมาคว้าชัยได้ที่ซานซิโร่อีกตามเคย เหมือนในรอบแบ่งกลุ่มก่อนหน้านี้ที่ลิเวอร์พูลบุกมาคว่ำเอซีมิลานทีมร่วมเมืองของอินเตอร์ได้เช่นกัน และนี่คือ ห้า ประเด็นที่น่าสนใจสำหรับเกมที่ว่า ซึ่งเรดแมชชีนสร้างสถิติใหม่ให้กับสโมสร โดยการกำชัยในฟุตบอลยุโรป เจ็ด นัดติดต่อกัน เทียบเท่ากับสถิติของทีมจากอังกฤษ ที่แมนซิตี้สร้างเอาไว้ในถ้วยหูใหญ่ ระหว่างเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ ถึงพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่ง สามหัวหอกของหงส์แดง คล็อปป์เลือกวางหมาก สาม ตัวหอกในเกมบุกเยือนอินเตอร์มิลานด้วยการใช้งานโมซาลาห์ ดิโก้โชต้า และซาดิโอมาเน่ แต่ไม่อาจคลำเป้าเจ้าบ้านได้ จากนั้นต้นครึ่งหลังผู้จัดการทีมชาวเยอรมันก็เปลี่ยนโชต้า ซึ่งมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนออกเป็นรายแรก โดยใช้งานโรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่แทน และถัดมาอีกพักเดียวมาเน่ก็โดนเปลี่ยนออกอีกรายให้หลุยส์ ดิอาซลงเล่น เท่ากับว่าสามหอกในครึ่งหลังที่ซานซิโร่ของเรดแมชชีนเปลี่ยนมาเป็นซาลาห์ ฟีร์มีโน่และดิอาซ จนในที่สุดผลตอบแทนก็ปรากฏ เมื่อดาวเตะแซมบ้าโขกลูกเตะมุมให้เรดแมชชีนนำหน้าอันเป็นประตูที่ ยี่สิบ ของเขาในฟุตบอลยุโรปกับลิเวอร์พูล ต่อผลงานดังกล่าวฟีร์มีโน่จึงเป็นนักเตะของรั้วแอนฟิลด์รายที่ หก ที่คลำเป้าได้เกินกว่า ยี่สิบ เมตรในถ้วยยุโรปรองจากสตีเวนเจอราร์ด ซาลาห์ มาเน่ ไมเคิลโอเว่น เอียนรัช แต่มีใครรู้บ้างหรือไม่ว่าในซีซั่นนี้คล็อปส่งสามนักเตะคนไหนลงเล่นเป็นแผงรุกบ่อยที่สุด จาก สามสิบเจ็ด เกมก่อนบู๊กับงูใหญ่ ผู้จัดการทีมดอยใช้งานซาลาห์มาเน่และโชต้ามากที่สุดรวมกัน สิบห้า นัด และเป็นซาลาห์ที่พังประตูได้มากที่สุด ยี่สิบสี่ ลูกรวมนัดล่าสุดด้วย ตามมาด้วยโชต้า สิบเจ็ด ลูก ขณะที่มาเน่เช็คบิลได้ สิบ ลูก สอง ฮาวิเอลเลียตยังไม่พร้อม เอลเลียตสร้างชื่อได้อีกหนหลังคล็อปแบโผสิบเอ็ด นักเตะฟัดกับอินเตอร์มิลาน โดยใช้งานดาวรุ่งอนาคตไกลลงบู๊ และมันเป็นครั้งแรกที่ไอ้หนูวัยกระต่อได้สัมผัสเกมฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกในวัย สิบแปด ปี สามร้อยสิบแปด วัน อันทำให้เขากลายเป็นพ่อค้าแข้งอายุน้อยที่สุดของสโมสร ที่ได้ลงเล่นถ้วยใบนี้ โดยไม่นับรวมเกมในรอบคัดเลือก สำหรับคนที่ถือครองสถิติก่อนหน้านี้ได้แก่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนฟูลแบ็กจอมแอสซิสต์ซึ่งได้ลงเล่นในวัย สิบแปด ปี สามร้อยห้าสิบสี่ วัน นัดฉะกับสปาร์ตักมอสโกในปี สองพันสิบเจ็ด ที่สำคัญก่อนหน้านี้ในนัดชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบแปด เอลเลียตเดินทางไปเชียร์ทีมรักที่เคียฟ แม้ตอนนั้นเขาจะยังเป็นขุนพลทีมฟูแล่ม แต่น่าเสียดายที่ลิเวอร์พูลพ่ายต่อเรอัลมาดริด สามต่อหนึ่ง อย่างไรก็ดีจากฟอร์มในครึ่งแรกกับงูใหญ่เห็นได้ชัดว่าเอลเลียตยังไม่พร้อมสำหรับเกมบิ๊กแมตช์เนื่องจากเขาไม่มีบทบาทมากพอ และในที่สุดคล็อปป์ก็ต้องยอมรับความจริง หลังให้สัมภาษณ์ก่อนเกมด้วยความมั่นใจว่า ดาวเตะวัยรุ่นพร้อมแล้วและไม่กดดันอะไร ซึ่งถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาด มันก็จะเป็นความผิดของเขาเอง และแม้ลิเวอร์พูลจะไม่เสียหายใน สี่สิบห้า นาทีแรก แต่สุดท้ายคล็อปป์ก็ต้องถอดเอลเลียตออกให้นาบีเคตาลงสนามแทน ทั้งทั้งที่ความจริงเขามีตัวเลือกที่ดีพร้อมถูกส่งลงเล่นหลายต่อหลายราย แต่เลือกเปิดโอกาสให้สตาร์วัยทีนออกสตาร์ท สาม มนต์ขลังของเตียโก มีการบันทึกสถิติในซีซั่นนี้เอาไว้ว่าหากเกมไหนลิเวอร์พูลส่งดาวเตะสเปนิชลงเล่นเป็นตัวจริง พวกเขาจะเป็นฝ่ายมีชัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อรวมเกมชนะอินเตอร์มิลานเตียโก้ก็พาเรดแมชชีนชนะอย่างครบถ้วนทั้ง สิบเอ็ด นัดที่เขาได้ออกสตาร์ท ก่อนโดนเปลี่ยนออกในนาทีที่ แปดสิบหก ให้เจมส์มิลเนอร์ลงเล่นแทนเป็นนัดที่ แปดร้อย ในอาชีพการค้าแข้งของดาวเตะจอมสารพัดประโยชน์ ซึ่งเจ้านายชาวเมืองเบียร์หวังจับต่อสัญญาออกไปอีก สี่ อเวโกที่ไร้ค่า ก่อนเกมการฟาดแข้งคล็อปเปิดอกว่าชอบกดประตูทีมเยือนมาก และไม่รู้ว่ายูฟ่ายกเลิกกฎนี้ทิ้งไปทำไม สอดคล้องกับเจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลซึ่งแสดงมุมมองในฐานะกูรูว่ายูฟ่าเพี้ยนไปแล้วที่ตัดสินใจยกเลิกกฎที่น่าระทึกนี้ทิ้ง เพราะมันจะทำให้ทีมเยือนเน้นบุกมาคว้าสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ก่อนกลับไปเล่นเกมรุกในบ้าน และเราอาจได้เห็นการดวลลูกโทษตัดสินผลการแข่งขันอย่างถี่ยิบ เนื่องจากโอกาสพลิกผันของสถานการณ์จะลดน้อยลงไป อย่างไรเสีย แม้จะไม่ได้เปรียบกดประตูทีมเยือนหลังบุกมาเข็นงูใหญ่สองเม็ด โอกาสเข้ารอบแปดทีมของหงส์แดงก็ยังสดใสอยู่ดี ห้าพญาหงส์ไล่จิกงูใหญ่ตามเคย ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยบุกกับอินเตอร์มิลานมาแล้วสี่ครั้ง และเป็นหงส์แดงที่มีสถิติเหนือกว่าจากผลชนะสามแพ้หนึ่ง ในศึกยูโรเปียนคัพปี หนึ่งเก้าหกห้า ลิเวอร์พูลคว้าชัย สามต่อศูนย์ ที่แอนฟิลด์ ก่อนบุกไปแพ้ที่ซานซิโร่ สามต่อหนึ่ง จากนั้นในถ้วยแชมเปี้ยนลีกปี สองพันแปด หงส์แดงชนะทั้งสองนัดด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ รายการเหย้าสตีเวนเจอราร์ดกับเดอะเขายิงประตู และ หนึ่งต่อศูนย์ รายการเยือนเฟร์นันโด ตอเรสยิงประตู เท่ากับว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสี่ ปีที่ทั้งสองทีมโคจรกลับมาพบกันอีกครั้ง โดยเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมดวลกันอุบัติขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันแปด โดยมีผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกดังนี้ อินเตอร์ ชูริโอ เซซา ไมคอน เนลสันดิบาส คริสเตียนคิว นิโคลัส บูดิโซ เอสเตบัน กามบิอาโซ พาทิก วิเอรา ฮาเวียร์ ซานเนติ เดยัน สแตนโกวิช สลาตัน อิบราฮิโมวิช ฮูริโอ คูส กุนซือโรเบโต มันชินี ลิเวอร์พูล เปเป้ เรนา จิมมี่ คาราเกอร์ ซามี่ ฮูเปีย มาติน สกเทล ฟาบิโอ ออเรเรล ฮาเวียร์ มัสเคโรโน ลูคัส เลวา สตีเวน เจอราร์ด ไรอัน บาเบล เดอะเคา เฟร์นันโด ตอเรส กุนซือราฟาเอล เบนิเตส ถัดจากการผ่านด่านงูใหญ่เรดแมชชินก็สยบอาร์เซนอลทีมร่วมชาติด้วยสกอร์รวม ห้าต่อสาม ในรอบ แปด ทีม ก่อนแพ้เชลซีทีมจากอังกฤษด้วยกันอีกราย สี่ต่อสาม ในรอบตัดเชือก และเป็นแมนเชสเตอร์อีกสโมสรของพรีเมียร์ลีกที่คว้าแชมป์ด้วยการดวลจุดโทษชนะสิงห์บลูของอัฟรามแกรนท์ ฟานไดสุดแกร่งฟีมิโนทีเด็ด ตัดเกรดแข้งลิเวอร์พูลเกมบุกสอยอินเตอร์ หงแดงลิเวอร์พูลมีโอกาสดีทีเดียวที่จะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังบุกไปเอาชนะอินเตอร์มิลาน สองต่อศูนย์ ถึงสังเวียนแข้งจูเซเป้เมียซาในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรก เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งรูปเกมโดยรวมทั้งสองทีมสู้กันได้สูสี แต่ข้อแตกต่างสำคัญคือลิเวอร์พูลเด็ดขาดมากกว่าในการจบสกอร์ แถมมีเกมรับที่แข็งแกร่ง และนี่คือผลสอบของลูกทีมเจอร์เกนคล็อปแต่ละคนในแมตช์นี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง อาริซอน เบเกอร์ เจ็ด คะแนน แม้ไม่ได้ออกแรงเซฟแม้แต่หนเดียว แต่มีการอ่านเกมที่ดี เล่นบอลกับเท้าได้นิ่งมาก เทรนต์อเล็กซานเดอร์โน หกจุดห้า คะแนน ไม่ค่อยโดดเด่นเรื่องช่วยเกมรุก แต่เกมรับเล่นได้โอเค แม้มีหลุดบ้างตามสไตล์ อิบราฮิมาโกนาเต้ เจ็ดจุดห้า คะแนน เล่นดีไม่แพ้ฟานไดค์มีสถิติตัดบอลได้มากที่สุดในเกมนี้ที่ สี่ ครั้ง แม้มีหลุดตำแหน่งบ้าง แต่ก็ถือว่ามีเกมรับได้แข็งแกร่ง ช่วยอเล็กซานเดอร์อโนคุมเกมรับฝั่งขวาได้ดี เฟอร์กิลฟานไดค์ แปด คะแนน อ่านเกมและคุมแนวรับได้ดีมากๆ ช่วยสกัดบอลได้หลายหน ตามประกบเอดินเชโก้จนไปไม่เป็น ถือเป็นเกมที่เจ้าตัวตามเก็บจังหวะสำคัญที่เกือบหมด ไม่ว่าจะเป็นลูกกลางอากาศหรือภาคพื้นดิน แอนดรู โรเบร์ตสัน เจ็ดจุดห้า คะแนน ถือเป็นเกมที่ทำได้ดีทั้งรับและรุก มีลูกเปิดที่อันตราย ซึ่งก็รวมถึงลูกเตะมุมที่เจ้าตัวแอสซิสต์ให้ฟีมิโนโขกทำประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ ฟาบินโญ่ หกจุดห้า คะแนน ครึ่งแรกช่วยตัดบอลได้หลายครั้ง มีอิทธิพลสูงในเกมแดนกลาง แต่ผลงานช่วงต้นครึ่งหลังไม่ค่อยดี ทำให้เกมแดนกลางดูเป็นรองคู่แข่ง ก่อนโดนเปลี่ยนตัวออก ฮาวิเอลเลียต หก คะแนน ถึงแม้ไม่มีผลงานที่โดดเด่น แต่ถือว่าเล่นได้นิ่งเกินวัยในแมตช์ใหญ่ๆแบบนี้ เตียโก้ คันตาร่า เจ็ด คะแนน คุมเกมแดนกลางได้ดีพอสมควร มีการผ่านบอลที่แม่นยำ และที่สำคัญทำได้ดีในการช่วยเล่นเกมรับ ถือเป็นผู้เล่นที่เด่นที่สุดในแดนกลางของทีม โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ เจ็ด คะแนน เป็นเกมที่เล่นด้วยความยากลำบาก โดนผู้เล่นอินเตอร์ประกบติดทั้งเกม และมีโอกาสจบน้อยมาก แต่สุดท้ายสามารถทำประตูย้ำชัย สองต่อศูนย์ ซึ่งถือว่าสำคัญสุดๆ ซาดิโอ มาเน่ หก คะแนน มีจังหวะลุ้นทำสกอร์สองหนตั้งแต่ต้นเกม จากลูกโหม่งและโอเวอร์เฮดคิก แต่หลังจากนั้นไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน ก่อนโดนถอดออกช่วงกลางครึ่งหลัง ดิโก้โชต้า ห้า คะแนน ออกสตาร์ทได้ดีและดูอันตราย แต่หลังจากนั้นค่อยๆหายไปจากเกม ไม่แปลกใจที่โดนเปลี่ยนตัวออกหลังจบครึ่งแรก ถือเป็นเกมที่ตัวแผลงฤทธิ์ไม่ออก ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น โรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่แทนโชต้านาทีที่ สี่สิบหก เจ็ด คะแนน ช่วยให้ทีมมีการเชื่อมเกมในแนวรุกดีขึ้น และโหม่งบอลได้ดีสุดๆ กับประตูออกนำหนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งไม่ได้โหม่งกันง่ายๆ โดยเฉพาะการควบคุมทิศทางบอล ถือเป็นเกมที่ตัวพิสูจน์ให้เห็นว่าเขายังมีทีเด็ด หลุยส์ ดิอาซแทนมาเน่นาทีที่ ห้าสิบเก้า หกจุดห้า คะแนน ลงไปไม่นานก็เกือบทำประตูได้ทันที ดูมีความหวือหวาคอยป่วนแนวรับอินเตอร์ซ้ายบ้างขวาบ้าง นาบีเกต้าแทนเอลเลียตนาทีที่ ห้าสิบเก้า หกจุดห้า คะแนน ไม่ถึงกับโดดเด่นแต่ช่วยแดนกลางได้ดี โดยเฉพาะการเล่นเกมรับและการผ่านบอล จอร์แดน เฮนเดอร์สันแทนฟาบินโญ่นาทีที่ ห้าสิบเก้า หกจุดห้า คะแนน ช่วยเติมความสดในแดนกลาง มีการตัดบอลให้เห็น เจมส์มิลเนอร์แทนเตียโก้นาทีที่ แปดสิบหก ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ คล็อปเผยเหตุเปลี่ยนโชต้าก่อนลิเวอร์พูลได้เฮ มันเป็นเกมที่เข้าปะทะกันอย่างเต็มที่ ดังนั้นเราจึงต้องหาวิธีแก้ไข คุณไม่มีทางบุกมาที่นี่ และหวังว่าจะมีวันที่พิเศษได้ และเรามองถึงโอกาสเดียวคือการคว้าผลลัพธ์ เราไม่ได้มีวันที่ดี แต่เราทำได้ดีพอต่อการคว้าผลลัพธ์ พร้อมกันนี้คล็อปได้เผยได้ว่าเปลี่ยนดิโอโก้โชต้าออกให้โรเบโต ฟีร์มีโน่ลงเล่นแทน เนื่องจากดาวเตะโปรตุเกสบาดเจ็บ มันเป็นอาการที่ข้อเท้าแต่ยังไม่ชัดเจนว่ามันหนักหนาหรือเปล่า และต้องใช้เวลาพักฟื้นนานแค่ไหน ดิโอโก้ถูกเปลี่ยนออกเพราะเอ็นข้อเท้าเราต้องรอดูกัน ช่วงพักครึ่งข้อเท้าของเขาบวม และเราต้องเปลี่ยนตัว อย่างไรก็ดีกลายเป็นว่าการส่งฟีร์มิโน่ลงสนามทำให้ลิเวอร์พูลได้ประตูนำก่อนชนะไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ต่อการเปลี่ยนฟีร์มิโน่ให้ลงเล่นแทนโชต้า คล็อปยกความดีความชอบให้ผู้ช่วยและทีมงานว่า พีทคราวิสและทีมวิเคราะห์รับความดีความชอบสำหรับประตูนี้ เราทำงานร่วมกันและเครดิตทั้งหมดตกเป็นของพีทและทีมงานของเขาสำหรับการตัดสินใจใช้งานฮาวิเอลเลียตเป็นตัวจริงแต่ไม่ work และเจ้าหนูวัย สิบแปด ปีถูกเปลี่ยนออกในครึ่งหลังนั้น กุนซือเรดแมชชีนกล่าวว่าฮาวิสามารถเล่นได้ดีกว่านี้เรารู้ดี เราให้เขาลงสนามเพราะเราจำเป็นต้องพึ่งพาความสามารถของเขาในการหาพื้นที่ เขามีช่วงเวลาที่ดี แต่เรารู้ว่าเขาสามารถเล่นได้ดีกว่านี้ เขาทำงานหนัก ขณะเดียวกันคล็อปเป็นกุนซือคนที่แปดด้วยที่ชนะในเกมแชมเปี้ยนลีกครบ ห้าสิบ นัดต่อจากเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน คาร์โล อันเชลติ เป๊ป กวาร์ดิโอลา อาร์แซน เวนเกอร์ โชเซ่ มูรินโญ่ หลุยส์ ฟานเกา และราฟาเอล เบนิเตส อินซากี้เสียดายทีมแพ้แต่ชมเล่นได้ดี มันเป็นเรื่องยากที่ให้ความเห็นหลังการปราชัยแบบนี้ กุนซือชาวอิตาลีกล่าว ผมภูมิใจกับสิ่งที่ลูกทีมทำออกมาในคืนนี้ พวกเราเล่นเกมที่ดีมากๆ โดยเฉพาะในช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรกของครึ่งหลัง ในตอนที่พวกเราสมควรได้ประตูอย่างชัดเจน เป็นคืนที่แสนวิเศษของซานซิโร่แฟนบอลหนุนหลังพวกเขาตั้งแต่ต้นจนจบเกม ผมขอโทษที่พวกเราไม่สามารถคว้าผลการแข่งขันอย่างที่ต้องการมาให้ได้ แต่ผมคิดว่าบางทีพวกเราอาจจะเล่นเกมที่ดีที่สุดของฤดูกาลเมื่อพิจารณาจากคู่แข่งที่เราเผชิญหน้า ฟุตบอลเป็นเกมที่ตัดสินด้วยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆและลูกโหม่งของฟีร์มีโน่สร้างความแตกต่างทั้งหมดในคืนนี้ อย่างไรก็ตามผลงานนี้จะช่วยให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น เพราะเราเล่นได้ยอดเยี่ยม พวกเราไม่สมควรแพ้ แต่นั่นคือฟุตบอล ผมคิดว่าพวกเราสามารถภาคภูมิใจ เพราะเราเล่นเกมที่ยอดเยี่ยมในการดวลกับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของยุโรป สมควรชนะ ฟานไดหน้าบานลิเวอร์พูลบุกดับงูคาบ้าน ฟานไดซึ่งคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมนี้กล่าวว่า นี่เป็นสนามที่ยากมากๆในการมาเยือน พวกเขาเป็นทีมที่แกร่ง มีระบบการเล่นที่ดี และยากที่จะเจาะเข้าไปทำประตู การเล่นลูกตั้งเตะมีความสำคัญมากๆ อีกครั้ง นี่เป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับบ้าน พวกเขามีเกมรับที่เหนียวแน่น มันเป็นเรื่องยากลำบากจริงๆ แต่ตามความเห็นของผมเราสมควรได้รับชัยชนะ เราคาดหวังว่าจะต้องเจอกับแรงกดดันอยู่แล้ว เพราะนี่คือเกมแชมเปี้ยนลีก ก่อนเกมเราจำเป็นต้องพร้อมที่จะรับมือกับความยากลำบาก แน่นอนว่านี่เป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยม และเราเก็บคลีนชีทได้ด้วย ฟานไดระบุ เอลเลียตแข้งอายุน้อยสุดลิเวอร์พูลตัวจริงแชมเปี้ยนลีก เอลเลียตทำลายสถิติของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาเพื่อนร่วมสังกัด ซึ่งได้ลงเล่นตัวจริงครั้งแรกในเกมชิงชัยโทฟี่บิ๊กเอียร์ตอนอายุ สิบแปด ปี สามร้อยห้าสิบสี่ วัน แมตช์ปะทะสปาร์ตักมอสโกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ทั้งนี้อดีตเด็กปั้นเจ้าสัวน้อยฟูแล่มเป็นแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เยาว์วัย ต้องพลาดลงสนามตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่น เนื่องจากได้รับบาดเจ็บกระดูกข้อเท้าซ้ายแตก อย่างไรก็ตามนักเตะฟื้นตัวได้เร็วและกลับมาลงสนามให้ทีมในแมตช์ปะทะคาร์ดิฟศึก เอฟ เอ คัพรอบ สี่ ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ